สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันดูค่ะ ดูน้องแมวดูแอร์ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ดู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  ดูแอร์ค่ะ ไม่ดูนกเหรอลูก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ ตอนเช้าๆมาดูน้องแมวดูนกค่ะ ดูน้องหมีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เจออะไรไหมคะลูก เจออะไรไหมคะ ดูน้องหมีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ น้องหมีค่ะ เจออะไรคะน้องหมีคะ หนูเจออะไรลูก เจอนกไหมคะ หุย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 มีนกมาด้วย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ตอนเช้าๆมาดูบรรยากาศน้องแมวดูนกข้างหน้าต่างค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ดูน้องหมีค่ะ หน้าตาจิ้มลิ้มพิมพ์พายนะน้องหมีนะ น้องหมีน้องกวาง น้องกวางก็น่ารักค่ะ นี่ค่ะ น้องกวาง น่ารักที่สุดเลยค่ะ ดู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  นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นน้องกวาง อันนี้จะเป็นน้องหมีค่ะ น้องกวางจ๋า นี่ค่ะ น้องกวางน่ารัก น่ารัก เอฟ ซี ค่ะ อันนี้ค่ะ น่ารักจังเลยน้องกวาง สวัสดี เอฟ ซี ก่อนลูก สวัสดี เอฟ ซี ก่อน นี่ค่ะ น้องกวางแสนสวย ชื่อกวางทองแต่เป็นตัวผู้นะคะ ตัวนี้ค่ะ แมวคุมพันธุ์เป็นตัวผู้หกตัวนะคะ แล้วก็ตัวเมียตัวเดียวเฉพาะคุณแม่ทองเทาค่ะ ทำอะไรคะ นี่ค่ะ เล่นตามอัธยาศัยค่ะ อ่าแล้วทางนี้ทำอะไรคะ ทางนี้ทำอะไรคะ ทางนี้ทำอะไรลูก อ่า ปิดประตูหน่อย ปิดหน้าต่างหน่อย ดูค่ะ โอ้ เย็นจังเลยเนาะ เย็นจังเลยใช่ไหมลูก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องภูมิพันธ์ตุลากัน ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ